ฝึกอ่านสระอะ โดยมีงองูหรือแม่กงเป็นตัวสะกดนะคะ ในการที่ตัวงองูสะกด สระอะจะถูกนำไปไว้ด้านบน ในรูปที่เรียกว่าไม้หันอากาศ และตามด้วยงองูนะคะ อ่านตามครูนะคะ กออะงอกัง กออะงอกัง จออะงอจัง จออะงอจัง ดออะงอดัง ดออะงอดัง ตออะงอตัง ตออะงอตัง บออะงอบัง บออะงอบัง ปออะงอปัง ปออะงอปัง ออะงออัง ออะงออัง ขออะงอขัง ขออะงอขัง ฉออะงอฉัง ฉออะงอฉัง ถออะงอถัง ถออะงอถัง ผออะงอผัง ผออะงอผัง ฝออะงอฝัง ฝออะงอฝัง สออะงอสัง สออะงอสัง หออะงอหัง หออะงอหัง คออะงอคัง คออะงอคัง งออะงองัง งออะงองัง ชออะงอชัง ชออะงอชัง ซออะงอซัง ซออะงอซัง ทออะงอทัง ทออะงอทัง นออะงอนัง นออะงอนัง พออะงอพัง พออะงอพัง ฟออะงอฟัง ฟออะงอฟัง มออะงอมัง มออะงอมัง ยออะงอยัง ยออะงอยัง รออะงอรัง รออะงอรัง ลออะงอลัง ลออะงอลัง วออะงอวัง วออะงอวัง ฮออะงอหัง ฮออะงอหัง ต่อไปเราจะอ่านแบบไม่สะกดแล้วนะคะ เราจะอ่านเป็นคำเลยนะคะ อ่านตามครูนะคะ กัง กัง จัง จัง ดัง ดัง ตัง ตัง บัง บัง ปัง ปัง อัง อัง ขัง ขัง ฉัง ฉัง ถัง ถัง ผัง ผัง ฝัง ฝัง สัง สัง หัง หัง คัง คัง งัง งัง ชัง ชัง ซัง ซัง ทัง ทัง นาง นาง พัง พัง ฟัง ฟัง มัง มัง ยัง ยัง รัง รัง ลัง ลัง วัง วัง หัง หัง